ไปทุกคนไปเปิดงานกันต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดทั้ง Grab ทั้ง ไลน์แมน เลยนะคะ ถ้าค่ายไหนค่ายหนึ่งมานะคะเราก็จะปิดอีกค่ายนึงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าออเดอร์ค่ายไหนดี หรือว่าเราอาจจะวิ่งแค่แป๊บๆ เดี๋ยวส่งข้อมูลกันก่อนนะคะ ไลน์แมน เราก็เพิ่งย้ายที่อยู่ผ่านนะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันจะมีประกาศใช่ไหม ค่อนข้างโหดเลยนะคะ กฎของนางอะส่งข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออนไลน์แล้วนะคะทุกคน Grab นะคะ เดี๋ยวเราไป ไลน์แมน กันต่อนะคะ เราจะเปิดแค่ food นะทุกคนสำคัญที่สุดเลยนะคะ ต้องเตรียมบัตรประชาชนกับใบขับขี่ไปด้วยนะคะ เผื่อว่าบางทีเรากดจบงานแล้วเราอยู่ไกลแบบไกลที่บ้านอย่างเงี้ย บางทีเราต้องยืนยันตัวตนนะทุกคน ฉุกละหุกมากเลย ได้ไหมคะ อุ้ย
อ่ะนี่เลยมาขึ้นนี่เลย
โอ้กัดไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เราได้งานแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับงานก่อน เมื่อกี้เราจอดรถอยู่ตรงนั้น นี่ทุกคน มาประมาณนี้ นี่เมื่อคืนได้เลยจำได้นะคะ ถ้าเมื่อคืนไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้ นี่โอเคเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปรอรับงาน อันนี้ออเดอร์แล้วสี่หนึ่งหนึ่งโอเคติดหนึ่งไปส่งลูกค้ากันนะคะทุกคน ประมาณกี่กิโลไม่รู้ ในนี้มันเขียนประมาณห้านาทีนะคะ กิโลครึ่งนิดๆนะคะเข้าตรงนี้ได้เลยเหรอคะ โอเค ได้ค่ะได้เลยค่ะ หนูมาวิ่งแค่แบบช่วงหยุดงานเฉยๆค่ะอ๋อได้ค่ะ โอ้ขอโทษนะคะ หนูเอาไปจอดตรงนู้น แต่ว่าหนูพกกล่องมาอยู่ แป๊บนึงนะคะโอเค ไปกันต่อนะคะทุกคน อ๋อฝนตกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเตรียมตัวใส่ผ้ากันฝนแล้วนะคะ โอเคส่งออเดอร์นี้ก่อนนะคะถ้ามันเปียกก็ค่อยว่ากันอีกทีถ้ามันไม่เปียกก็ไม่เป็นไร โอเคคนนี้เสร็จเราก็ใส่เสื้อกัน เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่า เบียร์สีเทาโอเค ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนมีด่านตรวจอะไรอย่างงี้ปะ ของ ไลน์แมน เราได้หนึ่งงานนะคะแล้วก็ตอนนี้ของ Grab เราได้น่าจะสองงานนะทุกคนเนี่ยร้อนมาก มารอออเดอร์กันนะคะไม่รู้ว่า Grab หรือ ไลน์แมน ใครจะมาก่อนกัน รถอยู่ร้านป้านะคะนี่นั่งกิน ร้านนี้โกโก้อร่อยที่สุดในโลกนะทุกคน นี่นะคะออเดอร์ วันนี้ นี่ของไลน์แมน เปิดทั้งคู่นะทุกคนอันไหนเข้าก่อนเราก็ปิดนะ หลังจากที่เราไปเผลอหลับมานะทุกคนเมื่อกี้ก็ได้ออเดอร์ ไลน์แมน ไปงานซ้อนนะทุกคนรับครั้งเดียวมันก็มีงานซ้อนมาให้เลยนะคะก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ Grab เราก็เปิดอยู่นะคะค่ะก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าออเดอร์สุดท้ายเราจะมากี่โมงนะคะเราจะรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าใกล้ห้าโมงแล้วถ้าห้าโมงยังไม่มีเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่า วันนี้ก็เอาแค่นี้ก็พอนะคะขับรถไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคนถ้าไม่ได้ก็กลับดีกว่า สรุปกันนะคะก็คือวันนี้เราวิ่งแบบเต็มๆวันเลยนะคะก็ตั้งแต่ เนี่ยออเดอร์แรกเราเข้า แปดโมงห้าสิบเจ็ด นะคะ ไลน์แมน เราได้ทั้งหมด เก้าสิบห้าบาทจุดศูนย์หก สตางค์นะคะแล้วก็ Grab เราได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะทั้งหมด เจ็ด ออเดอร์นะคะ ไลน์แมน มี สาม ออเดอร์เราเปิด สอง อันพร้อมกันน่ะ Grab อ่ะจะยิงงานให้เยอะกว่านะคะแต่ว่าถ้าเปิดช่วงแรกอ่ะ ไลน์แมน อ่ะจะยิงให้ก่อนทุกครั้งหลังจากที่เราเปิดออเดอร์นะคะ แต่ว่าพอเราส่งออเดอร์นั้นจบใช่ไหม ไลน์แมน ก็จะเงียบหายไปเลยค่ะ แล้วก็เหลือแต่ Grab นะคะที่ส่งมาแบบเรื่อยๆอยู่ ค่ารอบนะคะ ที่นี่นะคะที่เราอยู่ก็คือมอฟลอเนาะ ไลน์แมน จะได้ค่ารอบดีกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก บาทต่อรอบที่ ไลน์แมน ส่งมาให้นะคะ ถ้าเป็นงานที่ไม่ซ้อนนะคะ แต่ว่างานซ้อนที่อัดอัดมาก็ได้แบบ ถ้าพอได้สองงานก็อาจจะเหลือน้อยลงหน่อย สามงานก็น้อยลงไปอีก แต่ว่าเราไม่รับก็ไม่ได้นะคะ งานซ้อนเพราะว่ามันอัดเข้ามาพร้อมกันเลยนะคะ ตั้งแต่เรารับกดรับแค่ครั้งแรกเนาะ ไอดีเราก็ไม่ได้แรงด้วยนะคะ งานน้อยมาก เราปิดงานไปสองชั่วโมงนะคะ เราเปิดทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงนะทุกคน หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ถ้าเป็นปกติทั่วๆไปนี่อย่างต่ำก็คือต้องได้ประมาณ สิบห้า งานหรือ ยี่สิบ งานแล้วนะคะ แต่ว่าเราได้ทั้งหมด สิบ งานพอดีรวมกัน สอง แอป เปิดทีละแอปน่าจะดีกว่า